จิ้นอีกคู่เบสคำสิงห์ทักหา ‘บิ๊ก ผญบ.ฟินแลนด์ แฟนๆเปิดไฟเขียวค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับดีใจกันมากๆ เมื่อ ‘บิ๊ก ผญบ.ฟินแลนด์ ได้มีการออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า เอ้า ดาราทักมาก็ดีใจอยู่เด้และสาวคนนั้นก็คือเบสรักวนีหรือเบสคำสิงห์นั่นเองค่ะ ซึ่งขณะนี้เธอได้ทำรายการรถรับผู้ที่จะพาแขกรับเชิญนั่งรถแล้วถามคำถามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออีกหลายๆเรื่องที่แฟนคลับอยากรู้ ทำเอาแฟนคลับแอบลุ้นกันว่าผู้ใหญ่บ้านจะไปออกรายการน้องเบสหรือไม่ แต่เมื่อข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนคลับก็จับจิ้นกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ